สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงวิธีการในการลงทะเบียนโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับ ทีนี้รายละเอียดและวิธีการลงทะเบียนจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ ข้อกำหนดในการเข้าร่วมโครงการสำหรับประชาชนนะครับ ก็คือ หนึ่ง ก็คือต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยนะครับ มีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนโครงการนะครับ หนึ่ง ครั้งผ่านทางแอปเป๋าตังได้ภายในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับ การเปลี่ยนแปลงโครงการนี้คือเปลี่ยนแปลงระหว่างโครงการคนละครึ่งกับยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับ สำหรับโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นี่นะครับ จะเริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าถึง สี่ทุ่มนะครับ โดยนะครับ ถ้าประชาชนที่ได้รับสิทธิ์นะครับ ก็คือใครที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยจะสามารถใช้โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ ตั้งแต่ช่วงเวลา หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่มนะครับ อ่ะ ก็เงื่อนไขนะครับ จะต้องไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษนะครับ ตรงนี้หรือนะครับไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ตรงนี้เนี่ยท่านจะต้องเลือกนะครับ ระหว่างคนละครึ่งหรือยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับ ส่วนการลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับ สามารถลงทะเบียนได้สองช่องทางนะครับ ก็คือ หนึ่ง ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับ สอง ก็คือลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังนะครับ ตรงนี้อ่ะมาถึงขั้นตอนการลงทะเบียนกันบ้างนะครับ ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เวลา หกโมงเช้านะครับ ท่านเนี่ยก็สามารถที่จะลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับ หรือจะลงทะเบียนผ่านทาง G Wallet แอปเป๋าตังก็ได้นะครับ ตรงนี้อ่ะเมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับ ก็สิ่งที่จำเป็นก็น่าจะเป็นพวกชื่อนามสกุลนะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ หมายเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็พวกเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ เพื่อรับรหัส โอ ที พี ยืนยันหมายเลขลงทะเบียนนะครับ ตรงนี้อ่ะหลังจากนั้นนะครับ ก็รอรับ เอส เอ็ม เอส นะครับ ผลการลงทะเบียนภายใน หนึ่งถึงสาม วันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วนะครับ แล้วเคยยืนยันตัวตนผ่านทางโครงการคนละครึ่ง ไม่ว่าเฟสหนึ่ง เฟสสอง หรือว่ามสามสามไปแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องทำการยืนยันตัวตนอีกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ยังไม่มีแอปเป๋าตังนะครับ ก็ให้ทำการติดตั้งแอปเป๋าตังนะครับ แล้วก็ทำการยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้อ่ะซึ่งโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ยจะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์และสะสมยอดใช้จ่ายเนี่ยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ ถึง สามสิบ กันยายน หกสี่ นะครับ ตรงนี้อ่ะและก็ส่วนในส่วนของ e voucher นะครับ ที่เขาจะคืนมาเนี่ยสูงสุดเนี่ยเป็นมูลค่า เจ็ดพัน บาทเนี่ย สามารถที่จะใช้ e voucher ตรงนี้เนี่ยได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด สิงหานะครับ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปต่อๆไปให้นะครับอ่ะซึ่งโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับ ท่านเนี่ยจะต้องเติมเงินเข้าผ่าน G Wallet ก่อนนะครับ ถึงจะเริ่มใช้ได้นะครับ แล้วก็ใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับอ่ะตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่มนะครับ ก็ตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ นะครับ ส่วนรายละเอียดของ e voucher เนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดในคลิปต่อไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ